สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับผมของเหวินนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิด อายุครบรอบ สามสิบ ขวบครับผม โอ้ยพี่น้องเลยเกิดมาหาเคยอายุ สามสิบ เป็นเทื่อแรกครับผม ก็เลยตื่นมาใส่บาตรแต่เช้าครับวันนี้มา ทำบุญเนื่องใน วันคล้ายวันเกิดนะครับผมเอาเรื่องเอาใช่นะครับผม
อ่ารับพรนะตั้งแต่รับพรนะ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนทัสสโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังอายุโทพละโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโส อาชิคสติอายุงทัตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวาโหติยัตถยโทปปาตติติภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ พระวันตุเตวันเกิดปีนี้ขอโยมมีความสุขมากนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะมีความสุขมากนะใกล้ปีใหม่แล้วนะขอให้เดินทางปลอดภัยไปไหนก็ขอให้ กำลังเฮงๆรวยๆนะ
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็ เรียบเสร็จงานแล้วกลับมาฮอดที่พักแล้วก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องย่างไปกันได้ใกล้ๆ
ไก่คือเก่า รู้เรียกกับหอบสมบัติ
อยู่ดีหอมเงินบ่มื้อนี้
ก็เออกันพอได้อยู่ครับผม
ต่อมาอยู่วาน
ผู้ใดก็ว่าได้ขึ้นท่อนมาดิ
เอา
ผู้หมานติบติเนี่ยคือนี้คำว่าหมานติบหนาวิธี
ให้นักดนตรีไปแล้ว
เห็นบ่
เพราะว่าให้เพิ่นเก็บไม้ไว้ให้ก็เลยให้เพิ่นนำ
เออ ทำดี
แต่ว่าก็เหลืออยู่ไม่กินข้าว
อืม เออเออเออ
ได้บ่พี่
ได้ได้ได้เยอะ
ถ้าได้ถ้ากับแบ่งปันเออเออเออ
แม่ในสามร้อยสี่ร้อยอยู่
อืม ดี
พัฒนางานพี่น้องพัฒนางานจาก บึงกาฬนะครับผมอยู่ข้างริม
อืม นุ่มโขง
ริมริมโขงอยู่ข้างริมแม่น้ำโขงบรรยากาศเย็นสวยสวยเป็นแต่
เออเออเออ
ปูสาด ดื่ม น้ำ
ลำไย
มหัศจรรย์
อืม
น้ำลำไย
ดื่มน้ำน้ำมหัศจรรย์เย็นเย็นคือสีรองข้อดีนะน้ำลำไยเนาะอ๋อ
อืม
แม่น
อืมไป นอน
ไปหานอนเหมือนเฮา
ไปนอนบัดนี้
ไปไปนอน
กะ ไปนอนก่อนเด้อครับมื้ออื่นกะเจอกันที่
บ้าบนบ้านดุงใช่ไหม
อุดร บ้านดุงครับพอกับน้องยูรีโอ้มื้อนี้มีคนดึงแขนเอื่อยอันมือหน่อยๆมาจับแขนเฮาอัน
ใช่ เมียน
ย่านเฮาตกเวที
อืม
ขอบคุณน้องยูริที่ห่วงใยนะคะมื้ออื่นพอกันเด้อพี่น้องบ๊ายบายฝันดีจ้า
บ้านดุงเนี่ยเนาะเจอกันครับได้ข่าวว่าพรุ่งพรุ่งนี้ใครมาด้วย
ว้าย นักร้องดังนะคะ
เออเพลงเพลินกำลังดังติ
นักร้องดังผู้ใดละหนู
ใครล่ะจุลิ
นั่น
เอาอีกแล้วรุ่นอีกแล้วแม่
รุ่น รุ่นอีกแล้ว
ไพ่ละวันนี้ศูนย์นักร้องดัง
ว้ายเจอกันนะคะพรุ่งนี้มีนักร้องดังมาด้วยนะคะเปิดตัวเพลงแรกด้วยไม่รู้ว่าใครเลย
ผู้ใด
ไพ่ล่ะ
ไม่รู้ว่าใครเลยเปิดตัวเพลงแรก
ยายเจนนี่เนี่ยบอก
เออเออ คุณเจนนี่ตี
เจนนี่ใด เจนนี่
คุณเจนนี่
ยายเจนนี่โซฟี่เนี่ยบอก
เออ
เอ้ยแม่เจนนี่โซฟีนะคะพรุ่งนี้
เออ
เออ
อ๋อมัน
รุ่นอีกแล้ว
อ๋อเรื่องครับ
อันเพลงยังก่อนไม่ใช่ยังก่อนร้องเพลงกัน ไอ้ ยังก่อนเป็นเอียงเอียงว่ะร้องว่าไงก่อน
ขึ้นต้น
เป็นต้องว่าไง
ก็ลองเลย
เอาพวกกันเล่นเพลงอยู่ไหม
ลองเลย เอามัน
ไม่ใช่นั่นร้องนะแม่
ผู้ใด
ไม่เห็นใครเข้าแล้วเขามาใหม่นั่น
เตี้ย
ไม่ใช่ นี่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 ไอ้เนี่ย
เอออย่างเออ
แล้วออกเพลงใหม่ตัว
เพลงใหม่เพลงยังก็ลองเลย
เพลงใหม่อยู่ใน YouTube นี่เราออกไปมือมือนี่ตอนเราออกใหม่
เพลงเพลงมันลองยังไง มันลอง
หาก่อนหาอีกยังก่อน
ถ้าไอ้อยู่นั่งร้องเอาปแมน เฮ้ยไปไปจื้ออะไรเนาะ
เออ
เออเพลงค่ายผู้ใดค่ายพยาบอด
อืม จ้าแต่ว่า
พยาบอดพยาบอดเล่นเองหมอเพลงนี่
แมน
วาดเพลงไม่ยังเอียงว่ะ
จักแล้ว
ไม่ยังเขาเราขอบ้างไงนะหมอ
เออไม่ยังนี่นี่อะไร
เออ
เป็นยัง
ไปเบิ่งโลดใน YouTube มัน
เออเพลงล่ะ
ตอนนี้เก่าได้มาแรกแล้ว
ติดเก้าได้มาแรงแล้วขนลุกมากวันเดียวเองพี่น้อง ต้องรอลุ้นนะคะมืออื่นอยู่บ้านดุงนะคะอยู่จังหวัดอุดรธานีอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรามีไหลสดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อพอกันค่ะบ๊ายบาย
รุ่นอีกแล้วเด้อพี่น้อง
รุ่น
รุ่นอีกแล้วครับผม
รุ่นนี้
<laughs>
ออนไลน์ ได้ไง